ในชีวิตประจำวัน เรามักคิดว่าการทำบุญต้องเป็นเรื่องใหญ่ ต้องมีเงินมาก ต้องทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ความจริง บุญที่ง่ายที่สุดกลับอยู่ใกล้ตัวเรา อยู่ในทุกๆลมหายใจของเรา อยู่ในทุกความคิด คำพูด และการกระทำเล็กๆ ที่เราอาจมองข้ามไป ลองสังเกตใจตัวเอง เมื่อตื่นขึ้นมา เราพบกับผู้คนมากมาย บนถนน ในที่ทำงาน หรือแม้แต่ในบ้าน ทุกคำพูด ทุกการกระทำ ทุกรอยยิ้ม คือโอกาสในการสร้างบุญ บุญไม่จำเป็นต้องใช้เงินทอง บุญเกิดจากใจที่สงบ ใจที่เมตตา ใจที่เห็นอกเห็นใจ บางครั้งเพียงรอยยิ้มเล็กๆ ที่ส่งให้เพื่อนร่วมทาง คำขอบคุณที่เอ่ยออกไปอย่างจริงใจ หรือแม้แต่ความอดทนต่อความรำคาญเล็กๆ น้อยๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นบุญทั้งสิ้น หลายครั้งที่เราโกรธ เราพูดไม่ดี เราหงุดหงิดกับคนรอบตัว เราลืมไปว่าการละเว้นจากความชั่ว การงดพูดร้าย การงดทำร้ายใจใครสักคน ก็เป็นบุญ บุญบางอย่างไม่ต้องให้ ไม่ต้องเสีย แค่ปรับจิตใจให้สงบ ให้เมตตา ก็เพียงพอแล้ว ลองนึกภาพ คุณยิ้มให้เด็กตัวเล็กที่เดินผ่าน คุณพูดคำให้กำลังใจแก่ผู้ที่เหนื่อยล้า คุณช่วยเหลือคนอื่นด้วยการกระทำง่ายๆ ไม่หวังผลตอบแทน แม้สิ่งเหล่านี้ดูเล็กน้อย แต่ในสายตาของธรรมะ นี่คือบุญใหญ่ เพราะทุกสิ่งที่เกิดจากจิตใจที่บริสุทธิ์ เป็นเมตตา เป็นความอ่อนโยน จะสะท้อนกลับมาที่ตัวเราเอง ความสุขไม่ต้องไปหาที่ไกล มันอยู่ในทุกความเมตตาที่เรามอบให้ ในทุกการกระทำเล็กๆ ที่เราอาจมองข้ามไป ในทุกวันจงจำไว้ว่า บุญที่ยิ่งใหญ่ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ สิ่งที่เล็กที่สุดที่เกิดจากความเมตตา ความกรุณา และใจที่สงบ สามารถเปลี่ยนทั้งชีวิตเรา และชีวิตของคนรอบตัวเราได้ วันนี้เริ่มจากใจเราเอง จากรอยยิ้ม จากคำพูดดีๆ จากความเมตตาที่ส่งออกไป แล้วเราจะพบว่า ความสุขและ